ลูกเป็นตุ๊ดนะครับคุณหมอ ลูกเป็นทอมนะครับคุณหมอ ผมอ่ะหนักใจมากเลย ไม่รู้จะสื่อสารยังไง ไม่รู้จะบอกหรือสอนลูกยังไง กลัวลูกว่าว่าเราหัวโบราณ ทำยังไง ไปฟังกันครับ เดี๋ยวนี้นะครับ คอนเซปต์ของปี สองพันยี่สิบห้า เลยอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ก็เปิด ยอมรับพื้นที่นะครับ ให้แก่เพศหลากหลายนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเริ่มยาวแล้วนะครับ แอล จี บี ที คิว นะครับ มันเริ่มยาวไปแล้วก็จริงๆจะเป็นเพศไหนก็ให้เคารพว่าเขาเป็นบุคคลคนนั้นนะครับ อ่า เช่นน้อง A น้อง B นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเพศเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ ที่จะต้องให้ตัวเองเนี่ยได้รู้แล้วก็บอกนะครับ เรื่องเพศเป็นเรื่องที่เป็นคล้ายๆเฉดสีนะครับ แล้วก็มีความลื่นไหลได้ด้วยนะครับ ดังนั้นจะมากำหนดเพศเป็นแค่ชายหญิงแบบเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนก็ไม่ได้นะครับ กำหนดเป็นเกย์เป็นทอมอะไรก็ยิ่งยากอีกนะครับ เพราะมันก็จะมีเฉดของมันนะครับ เช่นทอมที่มีเฉดแบบเข้มมากๆ เป็นอยากจะเป็น trans man เลยก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะมาเรียนรู้ก่อนนะครับว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยแกนของเพศมันเป็นยังไงบ้าง หนึ่งคือเพศกำเนิดนะครับ เกิดมามีจูหรือมีจิ๋มนะครับ สองก็คืออ่าเป็นอัตลักษณ์ทางเพศก็คือความคิดของตัวน้องเขาเองนะครับ ว่าเขาเนี่ยอยากเลือกเพศไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับความรู้ที่ไปเรียนมานะครับ ไปศึกษามาตามเว็บไซต์หรือตามที่คุณหมอหรือว่าคุณครูหรือเพื่อนบอกนะครับ ก็จะมี L ก็จะเป็นเลสเบี้ยนนะครับ G ก็จะเป็นเกย์นะครับ B ก็จะเป็นไบนะครับ L G B T ก็จะเป็น trans นะครับ Q ก็จะเป็น queer หรือ question หรือยังไม่รู้นะครับ มีเพศอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าตรงอันนี้ก็เลือกสักอันนะครับ หรือบางคนไม่ fit in กับอะไรก็เรียกว่า non binary ก็ได้ก็คือไม่เข้ากับ ในการระบุเพศแบบสองอย่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงออกทางเพศนะครับ ซึ่งอาจจะไม่สัมพันธ์กับ สองอันแรกก็ได้นะครับ เช่นการใส่เสื้อผ้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าก็ไม่มีเพศนะครับ สามารถหยิบของผู้หญิงของผู้ชายมาใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศนะครับ หรือเพศรสนะครับ ว่าเราเนี่ยชอบใครนะครับ ชอบผู้หญิง ชอบผู้ชายนะครับ หรือชอบเพศอื่นๆ เพศหลากหลายอื่นๆก็ได้นะครับ อาจจะชอบทอมเกย์ตุ๊ดดี้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสองคนนั้นเนี่ยรู้สึกมีอะไรที่พิเศษที่ตรงกันนะครับ ดังนั้นก็ทอมก็ไม่จำเป็นต้องชอบเลสเบี้ยนก็ได้ เกย์ไม่จำเป็นต้องชอบเกย์คนหนึ่งก็ได้นะครับ กระเทยก็อาจจะไม่ต้องชอบผู้ชายก็ได้นะครับ อ่ากระเทยอาจจะชอบทอมทานก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องคิดให้มันมากมายหรอกนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวนะครับว่าในอนาคตต่อไปเรื่องการทำงานจะยุ่งยาก เรื่องการติด โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องปัญหาสุขภาพจิตนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีช่องทางสื่อ channel หลายอย่างเลยนะครับ ที่จะให้ความรู้แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเพศวิทยาคลินิก หมอครอบครัวนะครับ คนที่จบเกี่ยวกับเวชศาสตร์ทางเพศก็พร้อมที่จะดูแลให้ฮอร์โมนนะครับ ดูแลเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การตรวจคัดกรองมะเร็งต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่เป็นข้ามเพศก็ดี เป็นกลุ่มเพศหลากหลายก็ดีนะครับ ก็สามารถทำงานใช้ชีวิตในสังคมนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะเริ่มจากการเปิดใจก่อนนะครับ ยอมรับนะครับ ใช้ความรักของตัวเองนะครับ ในการพูดคุยกับลูก เอออาจจะเริ่มจาก เออพ่อแม่เห็นมานะว่า เออ ทอมทานคนนี้ก็น่ารักดีนะ เออทำงานประสบความสำเร็จดีลูกคิดเห็นยังไงบ้าง หรือพ่อแม่กลัวจังเลยข่าวที่ในประเทศประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ได้มีการยอมรับเรื่องเกี่ยวกับเพศหลากหลาย ลูกคิดเห็นยังไงบ้าง แต่อย่าใช้คำพูดที่ว่าห้ามเป็นห้ามทำ เดี๋ยวลื้อเป็นแล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราคิดเสมอไปนะครับ ยิ่งพูดเด็กยิ่งกลัวยิ่งห่างจากเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ความรักของครอบครัวนะครับ รักในแบบที่เขาเป็นนะครับ ตอนเขายังปฏิสนธิ ก่อนห้าเดือนยังอัลตราซาวด์ไม่รู้เพศเลยนะครับ เรายังรักเขาได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเติบโตมาแล้วให้เขาได้เลือกนะครับ gender เป็น fluid นะครับ เพศเนี่ยเป็นอะไรที่ลื่นไหลได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ระยะเวลานะครับ บางทีเขาไปได้ค้นหานะครับ คนที่เขารักได้ไปมีเพศสัมพันธ์นะครับ พฤติกรรมทางเพศที่แปลกๆใหม่ๆ เขาก็อาจจะเปลี่ยนไปได้อีกก็ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่ในคลินิกนี้ก็เจอบ่อยนะครับ ที่มาข้ามเพศหญิงไปข้ามเพศชายก็ยังมีเหมือนกันนะครับ หรือบางคนชอบได้ทั้ง ทอมเกย์ตุ๊ดดี้นะครับ เป็น pangender นะครับ เดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งงงนะครับ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่ามันเป็นความหลากหลายที่ถ้าเกิดเราไม่ fix idea ว่ามีแค่หญิงกับชายนะครับ โลกนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องสับสนนะครับ เรื่องอัตลักษณ์ทางเพศ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้นะครับ ดอกเตอร์คริสนะครับ เป็นนักเพศวิทยาคลินิก แล้วก็จบประกาศนียบัตรเวชศาสตร์ทางเพศด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นคุณหมอครอบครัวด้วย ดังนั้นเนี่ยบางครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ ทะเลาะกันในบ้านนะ เด็กงงไม่รู้ว่าตัวเองตกลงแล้วเป็นเพศไหน หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวชเพศวิถีนะครับ หรือบทบาททางเพศ ก็ลองมาให้หมอครอบครัวช่วยวิเคราะห์ก็ได้ จะเป็น onsite หรือออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือใครมีคำถามนะครับ สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหมอมีเวลาแล้วก็เห็นว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ก็จะตอบให้ผ่านทาง TikTok นี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย